โดยทางด้านประธานวุฒิสภาก็ได้ออกมา เตือนถึงการเลือกประธานวุฒิสภาคนใหม่ในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะว่าเสี่ยงในการที่จะถูกร้องศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าจะเป็นการทำเกินกรอบที่พระราชกฤษฎีกาได้เปิดประชุมวุฒิสภาสมัยสามัญ นายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาได้กล่าวถึงการดำเนินการเลือกประธานวุฒิสภาในช่วงที่มีการเปิดประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญว่าการเลือกประธานวุฒิสภาไม่เคยมีการทำในการประชุมสมัยวิสามัญอีกทั้งการประชุมในครั้งนี้พระราชกฤษฎีกาก็ได้กำหนดกรอบทำหน้าที่ของวุฒิสภาไว้ชัดเจนว่ามีเพียงสองเรื่องก็คือ หนึ่ง ตั้งคณะกรรมาธิการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิศาลปกครองและ สอง ตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบประวัตินางสาวสุภาปิยจิตติผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เท่านั้น ดังนั้นการดำเนินการเพื่อลงมติเลือกประธานวุฒิสภาจึงอาจที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าดำเนินการนอกเหนือไปจากที่พระราชกฤษฎีกากำหนดและศาลก็จะต้องรับไว้พิจารณาอย่างแน่นอนเพราะเอกสิทธิ์ที่คุ้มครองการลงมติของสสและสวในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ นั้นไม่ได้รับการคุ้มครองแล้วเนื่องจากนายนิคมและเพื่อนสวจำนวน สามสิบหก คน มีการดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ยังไม่ได้รับการคุ้มครองจึงมองว่าศาลน่าจะใช้มาตรฐานเดียวกัน ขณะที่ทางด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าตามพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญระบุว่าให้ดำเนินการได้เฉพาะกรณีการตั้งกรรมาธิการตรวจสอบประวัติบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการปปช.และการตั้งกรรมาธิการเพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นตุลาการศาลปกครองผู้ทรงคุณวุฒิเท่านั้น ดังนั้นหากจะเสนอให้มีการเลือกประธานวุฒิสภาด้วยก็ถือว่าไม่สมควรและขัดกับเนื้อหาในร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว อีกทั้งที่ผ่านมาการคัดเลือกประธานวุฒิสภาต้องมีการตรวจสอบประวัติและแสดงวิสัยทัศน์ของผู้เสนอตัวซึ่งหากจะให้พิจารณาเลือกประธานวุฒิสภาในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ก็จะถือเป็นการเร่งรัดจนอาจถูกร้องเรียนว่าทำผิดพระราชกฤษฎีกาจึงอยากให้วุฒิสภาทบทวนเรื่องนี้ด้วย